สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับที่ผมได้รับเข้ามาล่าสุดเลยนะครับกดเติมเงินใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เป็นยอดล่าสุดที่ได้รับเงินมาในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนั่นเองนะครับใครที่สนใจในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะในการทำเงินตรงนี้เนี่ยทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาททำได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยใครสนใจในการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet โดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับทั้ง Android iOS เลยนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดอยากจะค้นหาชื่อในการดาวน์โหลดเองเนี่ยดูได้ในคลิปนะครับผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยหรือถ้าเราค้นหาไม่เจอก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสมัครได้ฟรีดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับครั้งละหนึ่งร้อยบาทก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะมีแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับถ้าเรายังไม่มีก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะ สำหรับขั้นตอนขั้นตอนการสมัครนะครับเราสมัครไม่เป็นเนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครวิธีการใช้งานได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยว่าทำแบบไหนเล่นอย่างไรถึงจะได้รับเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเงิน TrueMoney Wallet ในคลิปนี้กันว่าต้องเริ่มตรงไหนเล่นอย่างไรถึงจะได้รับเงินรางวัลนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้ดาวน์โหลดฟรีไม่มีระบบการเติมเงินหรือว่าฝากเงินใดๆทั้งสิ้นไม่มีการเดิมพันหรือว่าไม่มีการเสียเงินในการใช้งานนะครับแอปนี้เล่นฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมนูนะครับจะมีสามเมนูอยู่ที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับเริ่มจากเมนูที่หนึ่งนะครับด้านซ้ายบนนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเมนูการแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำเพื่อนเนี่ยเราสามารถรับคะแนนได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น คะแนนเราจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้ทำตามความสามารถของเราเองตามความถนัดนะครับการแนะนำเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับผมอันนี้เราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมรหัสแนะนำของเราดูตรงนี้นะครับวิธีการแนะนำก็กดแบ่งปันนะพอเรากดแบ่งปันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะแนะนำช่องทางออนไลน์ในมือถือของเรานะครับว่าเรามีช่องทางไหนบ้างหนึ่งคือ Facebook สอง Messenger สาม เป็นอ่า Twitter หรือว่า X นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Instagram ไลน์ต่างๆนะครับเราสามารถแชร์ออกไปได้ ถ้าเราต้องการเป็นลิงก์ในการโปรโมทในการแนะนำต่อเราก็ส่งเข้าไปในแชทไลน์หรือว่าในแชท Messenger ก่อนแล้วเราก็ไปคัดลอกข้อความออกมา แล้วเราไปทำเป็นคลิปลงในแฟนเพจนะครับหรือว่าลงใน YouTube ลงใน TikTok ก็สามารถนำไปใช้ต่อได้ในการแนะนำอันนี้อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำการแนะนำด้วยรูปแบบไหน วิธีไหนซึ่งมันมีหลายรูปแบบหลายวิธีในการแนะนำนะครับต่อมานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำอธิบายนะครับในการรับรางวัล หนึ่งหมื่น คะแนนที่เขาจะให้เราเนี่ยทำอย่างไรนะครับข้อที่หนึ่ง เราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนของเพื่อนทั้งหมดนะครับเมื่อมีการตอบโครงการหรือมีการตอบแบบสำรวจเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราจะได้รับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเพื่อนนะครับแล้วก็เราสามารถรับได้ทีละ หนึ่งร้อย คะแนนทันทีเลย หนึ่งร้อย คะแนนจากการที่เราจะได้รับ หนึ่งหมื่น คะแนนมาเนี่ยเขาจะให้เราทีละ หนึ่งร้อย คะแนนก่อนนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่น คะแนนเนี่ยเขาจะให้เราตรงนี้นะครับผมเป็นยอดรวมไว้นะครับแล้วเขาค่อยทยอยให้เรานะครับผม สี่ห้าห้าแปด อันนี้คือคะแนนที่เราจะได้รับนะครับนำไปแลกเป็นเงิน True Money Wallet เราก็กดรับได้เลย อันนี้คือเมนูที่หนึ่งในการแนะนำเพื่อนนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของเมนูที่สองนะครับในส่วนของบัตรกำนัลหรือว่าการแลกรางวัล True Money Wallet ในการแลกรางวัลเนี่ยเขาจะมีของรางวัลให้เราแลกทั้งหมดสี่รายการนะครับหนึ่งเป็น Grab Mart สองเป็น Lotus นะครับสามเป็น True Money Wallet สี่แล้วก็เป็นในส่วนของ Lazada นะครับในการแลกรางวัลนะครับผมก็ให้เรามีคะแนนรางวัลให้ครบตามจำนวนแต่ละรายการก่อนถึงจะทำการแลกได้ วิธีการแลกนะครับก็กดไปที่ลูกศรนะครับ True Money Wallet นะครับจะแลกครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับตามรายการเลยนะครับอันนี้คือขั้นต่ำนะครับการแลกเงินแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเนาะจะแลกกี่ครั้งก็ได้นะครับตรงช่องผู้รับเงินตรงนี้เขาจะให้เราใส่ในส่วนของอีเมลนะครับผมอีเมลนะไม่ต้องใส่เป็นเบอร์ wallet นะครับให้เรากรอกอีเมลของเราลงไปเพราะว่าของรางวัลเนี่ยเขาจะจัดส่งผ่านทางอีเมลนะครับเราจะได้รับเงินผ่านทางอีเมลเนาะพอเรากรอกอีเมลเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งส่งของรางวัลเข้ามาแล้วเราก็เข้าไปกดเติมเงินใส่เบอร์ wallet อีกรอบหนึ่งนะครับเงินจะยังไม่เข้า wallet ทันทีนะครับอันนี้เป็นอีเมลตัวอย่างที่ผมพิมพ์ให้ดูนะอย่าใส่อีเมลผมนะถ้าใส่อีเมลผมไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้รับเงินนะครับมันก็จะเข้ามาที่อีเมลของผมนะให้เราใส่อีเมลของตัวเองนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดซื้อนะครับผมแล้วก็กดบันทึกกดซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือการแลกรางวัลเรียบร้อยแล้วรอการตรวจสอบยอดเงินพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าขอตรงนี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินในวันที่นะครับนี่เลยนะครับวันที่สองเดือนหกนะครับเวลาก็ตามนี้เลยนะครับ สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาทีนะอันนี้คือยอดที่ผมกดแลกไปก่อนหน้านี้นะครับผมอันนี้คือรายการล่าสุดที่ผมเติมเงินเข้าไปนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีการแลกของรางวัลนะต่อมานะครับตรงรูปการตั้งค่านะครับก็คือเมนูที่สามอันนี้จะเป็นการปรับแต่งแอปการตั้งค่าแอปต่างๆนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับใครที่อยากจะติดต่อแอดมินนะครับแจ้งปัญหาต่างๆนะครับตัวนี้ก็มีการติดต่อเราสามารถกดติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับย้อนกลับมานะครับในส่วนของการใช้งานการใช้งานของแอปนี้นะครับหนึ่งเลยคือการทำโครงการสองคือการทำแบบสำรวจนะครับการตอบคำถามนั่นเองนะไม่มีการเล่นเกมไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่มีในส่วนของการดูคลิปวิดีโอโฆษณาจะเป็นในส่วนของการตอบแบบสำรวจตอบโครงการนะครับในการตอบคำถามทั้งหมดเลยใครที่ไม่ค่อยถนัดในการทำแบบนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถเลื่อนผ่านไปทำคลิปอื่นได้ นะครับมีหลายรูปแบบในการหารายได้นะการทำโครงการนะครับเป็นการตอบคะแนนนะครับยี่สิบห้าคะแนนอันนี้ทำง่ายที่สุดแล้วนะนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูโครงการผลไม้นะครับถ่ายรูปนะครับแล้วก็อัปโหลดรูปผลไม้ลงไปนะครับรับยี่สิบห้าคะแนนได้เลยโครงการสัตว์นะครับทั้งสี่รูปนะครับให้เราเลือกสักหนึ่งรูปแล้วก็กดส่งไปเนาะได้รับยี่สิบห้าคะแนนโครงการการขนส่งนะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรเราสามารถเขียนภาษาไทยได้เลยนะครับผมเป็นรถไฟเนาะนะครับเขียนแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดส่งแค่นี้เลยนะครับยี่สิบห้าคะแนนโครงการผลไม้นะครับผมโปรดเลือกรูปผลไม้เนาะทั้งสี่รูปนี้มันก็ใช่หมดเลยเราก็เลือกสักหนึ่งรูปแล้วเราก็กดส่งไปยี่สิบห้าคะแนนเนี่ยทำง่ายที่สุดแล้วก็มีให้มามีให้เราทำเรื่อยๆนะสำหรับยี่สิบห้าคะแนนโครงการสัตว์นะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรเราก็เขียนลงไปเนาะแกะนะครับผมแล้วก็กดส่งนะครับยี่สิบห้าคะแนนโบนัสตรงนี้เราจะได้รับคะแนนจากการทำโครงการเนาะมันก็จะเพิ่มให้รอจนครบเวลาถึงจะทำการกดครบอ่ากดเก็บได้นั่นเองนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ คะแนน หนึ่งพัน หนึ่งพัน ตรงนี้จะเป็นการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองเราสามารถกดเข้าไปตอบตรงนี้เพิ่มได้ในการรับคะแนนเนาะก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของแต่ละบุคคลนั่นเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูได้ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ ทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทจุดห้าเก้า สตางค์นะครับทำแล้วถอนเงินได้จริงหรือเปล่าไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับแอปนี้ทำแล้วถอนเงินได้จริงหรือเปล่าหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะครับว่ามันถอนเงินไม่ได้มันไม่ได้เงินจริงเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูในคลิปเลยดูไปทีละขั้นตอนได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมมียอดเงินนะครับจากแอปนี้เนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูก่อนอื่นนะครับต้องมาขายเหรียญก่อนนะครับหรือว่าขายคะแนนที่เราได้รับมาเนาะก็เรากดมาที่เมนูกระเป๋าตังค์นะครับแล้วก็กดไปที่เมนูการค้าขายตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเลือกเหรียญที่เราต้องการขายนะครับผมเลือกเป็นเหรียญสีฟ้าตรงนี้นะแล้วก็กดมาที่ฝั่งขายนะครับจากนั้นเนี่ยก็กดแม็กทั้งหมดเลยนะครับก็จะขายได้อยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์นะครับกดขายได้เลยจากนั้นนะครับก็ให้เรากดเช็คดูความคืบหน้านะครับอ่ะเราก็กดเช็คดูว่ายอดที่เราขายไปเนี่ยขายเสร็จแล้วหรือยังอ่าโอเคนะครับพอเราทำการขายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยยอดเงินเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นค่าเงินดอลลาร์ตรงนี้ให้เรามากดที่ปุ่มคำว่าถอนเงินตรงนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาที่การถอนเงินนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะถอนแบบไหนนะก็จะมีธุรกรรมที่รวดเร็วแล้วก็เป็น ซี ทู ซี นะครับการถอนเงินขั้นต่ำจะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับหรือประมาณสามบาทไทยนั่นเองผมก็จะเลือกตรงนี้เลยทั้งหมดนะครับเป็น หกสิบหกจุดสองสาม ดอลลาร์กดเลือกวิธีการชำระเงินจากนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกถอนแบบไหนนะครับด้านบนเนี่ยเป็น หกสิบหกจุดสองสาม คุณจะได้รับอยู่ที่ สองพัน สามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทจุดเจ็ดสตางค์นะครับผมเลือกช่องทางเป็น TrueMoney Wallet เรทในการถอนเงิน TrueMoney Wallet นะครับต่อหนึ่งดอลลาร์เนาะจะได้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหก สตางค์นะครับเป็นบาทไทยนะต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับก็กดถัดไปจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเนี่ยใส่เบอร์ wallet นะครับในการรับเงินลงไปตรงช่องนี้นะครับเป็นเบอร์ TrueMoney Wallet นะตรงนี้นะครับเขาก็จะถามเราอีกรอบหนึ่งว่าเบอร์ที่เรากรอกเนี่ยถูกต้องหรือยังถ้าถูกต้องแล้วก็กดยืนยันได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับส่งการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมยอดที่ผมถอนคือยอดนี้เลยนะครับ หกสิบหกจุดสองศูนย์ ดอลลาร์นะครับได้รับเงินบาทอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทไทยนะครับเวลาที่ถอนคือเวลานี้เลย สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีในวันที่สองเดือนหกนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับจำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทจุดศูนย์ศูนย์สตางค์เข้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินในบัญชี TrueMoney Wallet ที่เราได้รับเข้ามานะครับผม สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับผมอันนี้คือวันที่ล่าสุดเลยนะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีได้เงินจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครสนใจดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับตามการถอนเงินที่ผมถอนให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปมานะครับเพื่อนๆน่าจะสนใจในการทำรายได้แล้วว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในการหารายได้ TrueMoney Wallet เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับที่ผมถอนให้ดูตั้งแต่เริ่มคลิปมานะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดยังไม่เคยใช้งานเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับ iOS iPhone ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้ต้องเป็นมือถือ Android อย่างเดียวเลยนะครับลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าดาวน์โหลดแบบไหนสมัครอย่างไรนะครับด้านล่างคลิปนี้มีให้ดูทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองพอเราสมัครเสร็จนะครับการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากเมนูแรกเลยด้านล่างซ้ายมือจะเป็นเมนูรวมทั้งหมดนะครับการใช้งานนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาก็จะสอนเราในการใช้งานเบื้องต้นอยู่แล้วในการใช้งานครั้งแรกต้องบอกก่อนว่าแอปนี้เล่นฟรีได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวการใช้งานคือการใช้งานฟรีใครที่จะเติมเงินเข้ามาเล่นอันนั้นก็ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลเองตรงนี้ผมย้ำก่อนว่าเล่นฟรีได้นะครับเมนูหน้าแรกนะครับมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านบนเลยตรงนี้จะเป็นยอดเงินของเรานะครับเป็นหลอเหรียญดอลลาร์นะครับเหรียญ X เหรียญบูนะครับคือคะแนนที่เราจะใช้ในการขายเป็นดอลลาร์นั่นเองสามขีดตรงนี้จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้รหัสโค้ดอังเปาอันนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีแจกแล้วก็เป็นเหรียญเกียรติยศ Arena X นะครับเข้าร่วมแฟนเพจ feedback การตั้งค่าออกจากระบบปกติเลยการใช้งานของหน้านี้มีอะไรบ้างหนึ่งนะครับคือการทำภารกิจรายวันอันนี้เราสามารถทำได้ทุกวันเลยในการทำภารกิจสองตรงนี้จะเป็นการเข้าร่วมนะครับในส่วนของเงินปันผลจากการโฆษณาอันนี้ผมเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะการแชร์ตรงนี้เนี่ยก็คือการใช้ ในส่วนของคะแนนของเรานะครับคือเหรียญคะแนนสีฟ้าเนาะเอามาเข้าร่วมในส่วนของการปันผลนะครับต้องบอกก่อนว่าคะแนนที่เราเอามาลงตรงนี้เนี่ยมันจะได้ไม่คุ้มกับยอดปันผลนะในการปันผลเนี่ยมันมีการแข่งขันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยตรงนี้เขาจะมีให้ดูว่าเงินปันผลเนี่ยเราจะได้รับจากตรงไหนบ้างนะครับหนึ่งคือการเชิญสองบรรลุเป้าหมายในการเล่นเกมการโหวตเกมที่คุณชอบการเข้าร่วมอ่าทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็ศูนย์การค้านะถ้าเราทำครบทุกอันเนี่ยผมบอกว่าการแชร์หรือว่าการรับเงินปันผลตรงนี้มันจะได้เยอะมากนะครับก็ให้เราเล่นอย่างมีสติและกันเนาะในการเข้าร่วมปันผลนะครับเข้าร่วมน้อยๆในการทำภารกิจก็พอนะครับอันที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับอันนี้ค่อยอธิบายที่หลังแล้วกันเนาะต่อมาตัวสัตว์เลี้ยงของเราตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะอยู่ที่เมนูที่สามนะครับเดี๋ยวข้ออธิบายทีเดียวเลยนะครับเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับร้านแอปร้านแอปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปต่างๆเข้ามาทำภารกิจในการรับคะแนนเพื่อที่จะสร้างรายได้ก็ควรที่จะเลือกแอปที่เรามีเวลาเล่นมากพอนะครับอย่างเช่นเกมต่างๆที่มันให้ rate คะแนนหรือว่าเงินสูงๆเนี่ยมันจะใช้ค่อนข้างเวลานานในการเล่นนะครับอ่ะอย่างเช่นเกมนี้ Hero นะครับ To Hero เนาะ Zero to Hero นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกมที่ให้เงินเราเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมประมาณ สามจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์นะครับอ่ะกดเช็คดูตรงนี้ได้เราต้องดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ยลงในเครื่องของเราและเราก็ต้องเล่นเกมเนี่ยตามลำดับเลเวลไปเรื่อยๆนะครับถ้าภารกิจเกมไหนมีการฝากเงินครั้งแรกอันนี้เราไม่ต้องทำเพราะว่ามันจะไม่คุ้มกับการที่เราจะฝากเงินเข้าไปเล่นนะครับให้เราเลือกแอปเกมที่เราพอจะทำได้ในการใช้งานนะครับกดดูเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็แอปนี้เนี่ยเกมนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของการเข้าเล่นในส่วนของการเดิมพันนะครับโดยการใช้คะแนนหรือว่าใช้เงินดอลลาร์ในการเล่นอันนี้เราควรที่จะหาข้อมูลยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าผมไม่เคยรีวิวในการเข้าไปเล่นเกมเดิมพันเลยนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงในการเสียรายได้ของเรานะครับให้เราเล่นฟรีจะดีที่สุดนะครับถ้าเราจะไปเล่นตรงนั้นควรที่จะหาข้อมูลเองแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองต่อมาเรามาดูตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับในการทำรายได้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเราได้มาฟรีหนึ่งตัวตรงนี้จะเป็นการซื้อนะครับโดยการใช้เงินดอลลาร์ไปซื้อเหรียญ X แล้วก็เอามาซื้อตัวนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ลงทุนนะผมใช้เงินในเกมนี่แหละเล่นฟรีไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยมาซื้อนะครับตัวฟรีของเรานะครับสามารถสร้างรายได้ในส่วนของเหรียญคะแนนตรงนี้ได้ตามระดับเปอร์เซ็นต์ที่มันอยู่ระดับเลเวลไหนนะครับผมอยู่ที่ระดับเลเวลยี่สิบสามารถรับเงินปันผลได้อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับการอัปเกรดนะครับเพื่อที่จะเพิ่มระดับเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงของเราได้โดยการใช้เพชรสีม่วงในการอัปเกรดนะครับเราสามารถซื้อตัวระดับเลเวลที่เหมือนกันได้นะนี่ครับสิบหกจับรวมกันนะครับก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดจับรวมกันเป็นสิบแปดเราระดับเลเวลตามนี้เลยนะครับจับผสมกันไปเรื่อยๆเพิ่มระดับเลเวลของสัตว์เลี้ยงของเราไปเรื่อยๆได้นะครับอันนี้ของเราเนาะวิธีการติดตั้งสัตว์เลี้ยงตรงหน้าหลักนะครับก็กดใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะมาอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้นะครับมันก็จะกดรับเงินปันผลได้ในส่วนของเหรียญคะแนนนั่นเองเมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนสร้างรายได้เพิ่มเติมอันนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับตามความถนัดของเราเองในการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ที่เยอะขึ้นนะครับถามว่า ทำรายได้เยอะเท่าไหร่นะครับเรามาดูที่รางวัลตรงนี้หนึ่งคือรางวัลการเชิญเราสามารถกดเข้าไปเช็คดูรายละเอียดของเราได้เนาะว่าคนที่เราแนะนำไปเนี่ยทำรายได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูข้อที่สองรางวัลคำเชิญหลายระดับนะครับอันนี้เราสามารถทำได้สูงสุดถึงสี่ร้อยห้าดอลลาร์เลยนะทำอย่างไรก็ไปดูคลิปเพิ่มเติมได้นะในช่องผมทำคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปกดเช็คดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยแล้วมีรางวัลประจำสัปดาห์ด้วยนะถ้าเราแนะนำเพื่อนนะครับอันนี้ก็เป็นรางวัลประจำสัปดาห์ที่เราสามารถทำได้นะเราทำได้เท่าไหร่เราก็สามารถทำเพิ่มเติมได้เลยการแนะนำนะครับแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะสามารถไปแนะนำต่อได้เลยนะครับกระเป๋าตังค์นะครับก็จะเป็นช่องทางในการดูรายได้ของเราตรงนี้นะครับอันนี้คือรายได้เป็นค่าเงินบาทนะครับกดตรงนี้ได้นะเปลี่ยนค่าเงินเป็น ยู เอส ดี หรือว่าเป็น ที เอช บี ก็ได้นะครับสำหรับค่าเงินวิธีการขายก็ขายง่ายๆเลยนะครับก็กดการขายตรงนี้นะครับการค้าขายตรงนี้กดเข้าไปเลือกเหรียญที่เราต้องการขายได้เลยนะครับแล้วเราก็จะได้รับค่าเงินดอลลาร์ตรงนี้มาแล้วเราก็ถอนเงินเข้าในส่วนของธนาคารหรือถอนเป็นในส่วนของ TrueMoney Wallet ถอนเป็นเหรียญคริปโตก็สามารถถอนได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการใช้งานแล้วก็การถอนเงินนะครับแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนตามหลักฐานที่ผมถอนให้ดูตั้งแต่เริ่มคลิปเข้ามาแล้วนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ